คำว่า sex กับคำว่า gender มีความแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับคำว่า sex แปลว่า เพศทางกายภาพที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ส่วนคำว่า gender จะมีสองความหมายด้วยกันนะครับ ความหมายแรกก็คือ เพศทางจิตใจ โดยให้ยึดจิตใจเป็นหลัก ถ้าจิตใจเป็นหญิง ร่างกายเป็นชาย เราจะเรียกว่า gender เป็นเพศหญิง ส่วน sex เป็นเพศชาย ความหมายที่สองก็คือ เพศทางสังคม โดยให้เรายึดรูปร่างหน้าตาที่เราเห็น สมมุติว่าเกิดมาเป็นชาย แต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นผู้หญิง แล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าอวัยวะเพศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาหรือไม่ เราก็จะเรียกว่า gender เป็นหญิง ส่วน sex เป็นชาย สรุปอีกรอบหนึ่งครับคำว่า sex เป็นเพศทางกายภาพที่มีมาตั้งแต่กำเนิดส่วน gender เป็นเพศทางจิตใจกับเพศทางสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เกิดมา หรือเราจะเรียกว่าการแปลงเพศนั่นเองครับ